หลังจากที่เราพักจนอุ่นแล้วนะ ให้เรามากรอกใส่ขวดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามานับกันนะว่าเราได้ทั้งหมดกี่ขวดค่ะ พร้อมกับการคำนวณต้นทุนแบบเล่นๆกันนะ จบครบเรื่องงานครัว ทำกินทำขาย อิ่มอร่อยประหยัดไปกับช่อง Asia Food Secrets ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้ค่ะอุ๋ยก็จะพามาต้มน้ำสมุนไพรค่ะ น้ำตะไคร้ค่ะ ต้มยังไงให้หอมไม่เหม็นเขียว สามารถบรรจุขวดทำขายได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าวัตถุดิบที่อุ๋ยจะใช้มีอะไรบ้าง น้ำตาลทรายค่ะ วันนี้นะอุ๋ยจะใช้เป็นน้ำตาลทรายไม่ฟอกสีค่ะ น้ำตาลทรายแดงนะ แบบนี้เลยค่ะ สองร้อยห้าสิบกรัมค่ะ เกลือค่ะ ห้ากรัมค่ะ หรือหนึ่งช้อนชานะ เรามาดูส่วนประกอบของตะไคร้ค่ะ ตะไคร้นะอุ๋ยก็ซื้อมาหนึ่งกิโลค่ะ หนึ่งกิโลราคาโดยประมาณนะ กิโลละสิบห้าบาทจนถึงสามสิบบาท แพงสุดคือสามสิบบาทค่ะ แต่ราคาที่อุ๋ยทำณวันนี้นะ กิโลละยี่สิบบาทค่ะ ซื้อมาหนึ่งกิโลค่ะ ให้เราล้างนะ ทำความสะอาดแต่งให้เรียบร้อยแบบนี้เลยค่ะ กลีบข้างนอกถ้าเกิดมันดำๆไม่สวยเราคัดออกเลยค่ะ แล้วเราก็ล้างนะ น้ำให้สะอาด แล้วตัดส่วนของใบออกค่ะ เราจะใช้ประมาณนะ หนึ่งคืบหน่อยๆนะ ประมาณนี้ค่ะ หลังจากที่เราตัดเรียบร้อยแล้ว เราแต่งเรียบร้อยแล้วนะ เราจะได้ตะไคร้ทั้งหมดนะ ครึ่งกิโลค่ะ ทั้งหมดนี้เลยนะ หลังจากที่เพื่อนแต่งมาแล้วค่ะ เรานำมาชั่งเลยค่ะ ครึ่งกิโลหรือห้าร้อยกรัมนะ ส่วนของตะไคร้ค่ะ เพิ่มความหอมค่ะ ด้วยใบเตย อุ๋ยจะใช้ใบเตยนะ ประมาณ แปดถึงสิบ ใบค่ะ ขึ้นอยู่กับใบนะ ถ้าเกิดใบใหญ่มากเนาะ ก็อาจจะใช้ปริมาณเยอะขึ้นเล็กน้อยค่ะ ส่วนใบเล็กนะ เขามีความหอมอยู่แล้วค่ะ เราก็ใช้ส่วนของใบน้อยหน่อยค่ะ แต่อุ๋ยแนะนำเลยนะ ถ้าใครอยากจะต้มน้ำให้อร่อยค่ะ ให้หาใบเตยหอมค่ะ ปริมาณค่ะ น้ำของอุ๋ยวันนี้นะ อุ๋ยจะใช้ขวดตัวนี้นะ ขวด หนึ่งพันห้าร้อยมิลลิลิตรตัวนี้ค่ะ สองขวดครึ่งนะ นี่ค่ะ สองขวดแล้วอีกครึ่งหนึ่งนี่นะคะ นี่ค่ะ สองขวดครึ่งค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ช่วงที่เราจะไปเตรียมส่วนของตะไคร้ค่ะ อุ๋ยเทน้ำไปแล้วนะ สองขวดค่ะ วันนี้อุ๋ยก็มาเทอีกครึ่งหนึ่งนะ เพื่อความรวดเร็วนะ จะได้ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดนานค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือดค่ะ หลังจากที่เราล้างนะ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ เราตัดเนาะความคืบประมาณนี้นะ เห็นไหม ส่วนใบที่เราจะไม่ใช้นะ เพราะว่าส่วนตรงนี้มันไม่ได้ทำให้ตะไคร้ของเราหอมนะ เราก็มาทุบเลยค่ะ ให้แตกเลยนะ แล้วเราก็หั่นท่อนค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ส่วนของใบเตยค่ะ เรานำมาหั่นท่อนเลยนะ นี่ค่ะ หลังจากน้ำเริ่มเดือดเริ่มร้อนแล้วค่ะ เราใช้ไฟแรงได้เลยนะ เราใส่ส่วนของตะไคร้ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราใส่ตะไคร้ลงไปแล้วนะ ให้เราต้มห้านาทีค่ะ ด้วยไฟแรงได้เลยนะ หลังจากที่เราต้มผ่านมาได้ห้านาทีแล้วนะ เรามาใส่ส่วนของใบเตยค่ะ ลงไปเลยค่ะ แล้วเราจะต้มต่ออีกห้านาทีค่ะ ทำไมอุ๋ยถึงไม่ให้ต้มใบเตยใส่ลงไปพร้อมกับตะไคร้เลยนะ เพราะการต้มใบเตยในเวลาที่นานค่ะ มันจะทำให้ใบเตยเปลี่ยนจากความหอมกลายเป็นความเหม็นเขียวนะ หลังจากผ่านมาห้านาทีแล้วนะ รวมทั้งหมดนะอุ๋ยใช้เวลาในการต้มสิบนาทีค่ะ เราก็มาช้อนส่วนของใบเตยแล้วตะไคร้ออกค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเราช้อนตะไคร้และใบเตยออกเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาใส่ส่วนของน้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ และเกลือนะคะ เราคนให้น้ำตาลทรายละลายเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือดค่ะ หลังจากเดือดแล้วปิดแก๊สได้เลยค่ะ หลังจากนะที่เราต้มจนเดือดแล้วนะ ให้เพื่อนค่ะใช้เป็นผ้ากรองชาเนาะหรือว่าเป็นผ้าขาวบางก็ได้ค่ะ เพื่อกรองเศษเล็กๆค่ะ จะได้ไม่มีกากเลยนะ นี่ค่ะ เราก็จะได้น้ำตะไคร้แบบนี้แล้วนะ หลังจากที่เราพักจนอุ่นแล้วนะ ให้เรามากรอกใส่ขวดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามานับกันนะว่าเราได้ทั้งหมดกี่ขวดค่ะ พร้อมกับการคำนวณต้นทุนแบบเล่นๆกันนะ เราจะได้ทั้งหมดประมาณสิบสี่ขวดค่ะ เดี๋ยวเรามาปิดฝานะ เวลาปิดฝาค่ะ ให้กดลงไปให้ดังนะ นี่ค่ะ ให้ดังแก๊กนะ ไม่อย่างนั้นค่ะ ฝาจะปิดไม่แน่นนะ ต้นทุนขวดค่ะ บาทห้าสิบนะ อุ๋ยซื้อมาค่ะ ประมาณบาทสี่ สี่สิบกว่าค่ะ ก็ตีว่าบาทห้าสิบนะ ค่าขวดค่ะ ส่วนค่าตะไคร้เนาะ อุ๋ยซื้อมาโลละยี่สิบบาท แล้วก็มีน้ำตาลอีกสองขีดครึ่ง สามารถขายขวดละสิบบาทได้แบบสบายเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secrets ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ